M manga Channel ภูมิใจเสนอ ตระกูลชนชั้นสูง ตอนที่ ยี่สิบสาม ข้ามันน่ากลัวมากหรือไง ทำไมเจ้าต้องตกใจขนาดนั้น มไม่ขอรับ งั้นก็ดี ข้ามีบางอย่างให้เจ้าทำ เจ้าห้ามปฏิเสธด้วย เหตุใดวันนี้แม่นางสองถึงมาแปลกๆแฮะ จะให้ข้าทำอะไรหรอ เจ้าต้องตอบตกลงก่อน ข้าข้าตกลงก็ได้ ซูเฟิง ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้ ท่านลุงของข้าอาจกำลังตามหาเจ้าอยู่ เจ้าอาจจะได้รับตำแหน่งเป็นพ่อบ้านคนที่สามแทนคนเดิมที่เจ้าเพิ่งชนะไป ข้าจะได้เป็นพ่อบ้านอย่างนั้นหรอ ใช่แล้ว แต่เจ้าต้องปฏิเสธการรับตำแหน่งเป็นพ่อบ้าน อะอะไรกันแม่นางสอง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้เป็นพ่อบ้าน แต่เจ้าจะเป็นผู้ติดตามข้านับแต่นี้ไป เจ้าไม่ต้องกังวล เพียงแค่เจ้าติดตามข้า เจ้าสามารถกินสามารถดื่มอะไรดีๆตามที่เจ้าต้องการได้เลย ข้ากลัวว่าท่านจะจับข้าไปทำอาหารกินแทนนะสิ <coughs> ขออภัยนะขอรับ พ่อบ้านใหญ่ซุนป๋อ ซูเฟิงนายท่านเรียกเจ้าเข้าพบ พ่อบ้านใหญ่ซุนป๋อ ความแข็งแกร่งของเขานั้นอยู่ในระดับชั้นที่เก้า จะเป็นรองก็เพียงแค่นายท่านใหญ่ของตระกูลเสี่ยว ซึ่งมีระดับห่างกันเพียงแค่ระดับเดียวเท่านั้น ผู้ที่มีระดับเทียบเท่ากับเขาเกรงว่าในเมืองนี้อาจจะหาได้ยาก เจ้าก็รีบไปได้แล้ว ท่านลุงข้ารอเจ้าอยู่ ถ้าข้ามีซูเฟิงอยู่แล้วก็ดูสิยายหลิงฮัวจะใช้วิธีไหนมาสู้กับข้าอีก ขอรับท่านซุน เจ้าตามข้ามา น่าแปลก เด็กคนนี้ช่างดูสงบนิ่งเหลือเกิน ข้ามองไม่เห็นเลยว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนที่ซ่อนอยู่ นี่ถึงแล้ว เข้าไปเถอะนายท่านกำลังรอเจ้าอยู่ หลังประตูนี้ไปก็คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองแห่งนี้สินะ เสี่ยวหลง ผู้นำตระกูลเสี่ยว ระดับพลังชั้นที่สิบ ข้าน้อยซูเฟิงมาพบนายท่านแล้วขอรับ ซูเฟิงงั้นเหรอ เจ้าเข้ามาได้ แท้จริงแล้วตระกูลเจ้านั้นสูงส่ง ไม่อาจเทียบกับคนรับใช้ธรรมดาได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นข้าก็คงไม่รู้เลย เสี่ยวหลง จอมยุทธระดับพลังชั้นที่สิบว่าทายาทของตระกูลซูที่เคยสูงส่งจะเข้ามาเป็นคนรับใช้ในตระกูลเสี่ยวของข้า ช่างน่าเสียดายจริงๆ ตั้งแต่ตระกูลซูล่มสลาย ข้าน้อยก็ไม่มีอะไรให้เสียดายอีกแล้ว ความรุ่งเรืองของตระกูลก็มาจากท่านบรรพบุรุษซูกวางเท่านั้น ตาแก่ซูกวางงั้นเหรอ ช่างเถอะช่างเถอะ มันเป็นอดีตไปแล้ว ที่ข้าเรียกเจ้ามาวันนี้ ข้าอยากจะให้เจ้ามาเป็นพ่อบ้านคนที่สามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออภัยนายท่าน ข้าขอไม่รับตำแหน่งนี้ได้หรือไม่